โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ ก็คือใน part นี้ผมจะมาสอนวิธีการทำการผลิตหิน cobble เออมันไม่ใช่ cobblestone นะ มันเป็นวิธีการผลิตหิน เป็นหินเรียบนะฮะ ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นคนที่คิดค้นขึ้นมานะ แต่ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นคน คิดค้นมาก่อนก็ได้นะครับ โอเค ก็นะครับ อันนี้ก็คือที่ผมทำไว้นะ จริงๆแล้วตรงนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะฮะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยต้องทำครับผม ไอ้ที่ตั้งตรงนี้เช่นกันนะฮะ ไม่ทำนี่คือจะเอามาไม่ได้เลยนะฮะ โอเค เรามาดูวิธีในการทำกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะ สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมก็ อ่ะ glass น้ำ ลาวา redstone piston เออ redstone torch อีกอันนึงนะฮะ แล้วก็ repeater นะจ๊ะ โอเค หลังจากที่คุณทำอย่างนี้นะฮะ เอาวางอย่างนี้ไป หนึ่งสองสามแป๊ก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 ปอกแป๊ก ไม่ใช่ประเด็นนะฮะ โอเค วาง piston ไปหนึ่งอันนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ทำอย่างนี้นะฮะ เอ่ม redstone นะฮะ แล้วก็ เอ่มแป๊กแป๊ก เอ่อทำไมต้องพูดแป๊กแป๊กด้วยนะฮะ คุณดูก็คือ ไม่ใช่ประเด็นนะ โอเค นะครับ วางอย่างนี้ไปนะฮะ แล้วก็ปรับให้มันเป็นสี่นะฮะ สี่ แต่ว่าจะมีอันหนึ่งที่ไม่ต้องปรับนะฮะ โอเค ก็คืออันนี้นั่นเองนะฮะ ไม่ต้องปรับนะครับ เราไม่ต้องปรับ นะฮะ แล้วก็สำหรับใครบอกว่าผมพูดเบาไปก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ได้อย่างเงี้ยปุ๊บนะครับ เออ ลืมบอกนะฮะ ไม่ต้องเป็นแก้วก็ได้นะฮะ โอเค นะครับ แต่ แต่ตรงนี้วางไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นหินนะฮะ เพราะอันนี้คือ ปกติถ้าเกิดผมรีวิวพวกเนี้ย เออ ไอแบบ ผลิตของอ่ะ ผมจะใช้แก้วนะครับ ใช้เป็นแก้ว เออ โอเค หลังจากที่ทำได้อย่างเงี้ยนะครับผม เออ ได้อย่างงี้ปุ๊บ เรามาลองทดสอบดีกว่านะครับ ช่วงแรกนะฮะ น้ำจะไหลออกมา เราที่เหลือก็คือมันจะไม่ไหลออกมาเลยนะครับ ดูครับ โอเค <coughs> โอเคนะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับใครคนไหนที่อยากจะทำนะฮะ ก็ สามารถไปหาดูได้นะฮะ อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากทำแบบนี้ก็อย่างนี้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็ ปรับตรงนี้ให้กลายเป็นสามนะครับ จากที่ตอนแรกกลายเป็นหนึ่ง นะครับ โอเค เอาเป็นว่า <coughs> ไปลองทำกันได้นะครับผม ก็ ส่วนนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับผม